เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ศอรส.ขอสรุปรายงานผลการประชุมศอรส.ประจำวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2557 โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการศอรส.ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยคุณสิริมาสุนาวิน คณะทำงานเลขาธิการศอรส.จะเป็นผู้อ่านสรุปผลการประชุมศอรส.และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ จะแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ เรื่องที่ 1 ตามที่ศอรส.ได้แนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ขยายระยะเวลาให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.รวม 58 ราย ที่ถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันเป็นกบฏ ร่วมกันยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมาย ร่วมกันมั่วสุมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง และความผิดฐานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการขัดขวางการเลือกตั้ง และการบุกรุกสถานที่ราชการ ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา และให้การต่อสู้คดีตามหมายเรียกภายในสัปดาห์นี้ เพื่อเป็นการให้โอกาสผู้ต้องหา ในอันที่จะแก้ข้อกล่าวหา และที่จะแสดงข้อเท็จจริง อันเป็นประโยชน์แก่ตนได้นั้น บัดนี้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ได้รับการติดต่อจากผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีก 5 ราย ได้แก่ 1. นายองอาจคล้ามไพบูลย์ 2. นายบุญยอดสุขถิ่นไทย 3. นางนาถยาเบญจสิริวัล 4. นายทศพลเพ็งส้ม และ 5. นายชาญวิทย์วิภูสิริ โดยจะเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา และให้การต่อสู้คดีในวันที่ 2 เมษายน 2557 ทั้งนี้ ศอรส.ขอแจ้งไปยังผู้ต้องหาที่เหลือ ให้มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งรวมถึงนายถวิลเปลี่ยนสีด้วย ทั้งนี้เพื่อพนักงานสอบสวนจะได้ทำการสอบสวนให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว มิฉะนั้น คณะพนักงานสอบสวนมีความจำเป็นจะต้องดำเนินการส่งสำนวนการสอบสวนให้พนักงานอัยการ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไป สำหรับผู้ต้องหาที่ต้องการเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ขอให้ติดต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ เลขานุการคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ หมายเลขโทรศัพท์ 081-623-8410 เรื่องที่ 2 ศอรส.ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ณ วันที่ 31 มีนาคม 2557 คือวันนี้ว่า คดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง อันเกิดจากการกระทำของแกนนำกปปส.กับพวก เมื่อครั้งการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีดังนี้ 1. คดีกปปส.ขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศ มีทั้งสิ้น 191 คดี แยกเป็นคดีเกิดในกรุงเทพมหานครจำนวน 51 คดี และคดีเกิดในต่างจังหวัดจำนวน 140 คดี 2. คดีเจ้าหน้าที่กกต.จงใจไม่จัดการเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น 180 คดี แยกเป็นคดีที่เกิดในกรุงเทพมหานครจำนวน 66 คดี และคดีที่เกิดในต่างจังหวัดจำนวน 114 คดี รวมคดีเกี่ยวกับการกระทำผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งสิ้น 371 คดี โดยศาลได้ออกหมายจับให้รวมทั้งสิ้น 202 หมาย ได้ตัวมาสอบสวนแล้ว 231 คน ทั้งนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้ง มีจำนวนถึง 1,713 คน ศอรส.ขอเรียนว่า การขัดขวางการเลือกตั้งเป็นความผิดอุกฉกรรจ์ที่มีทั้งโทษจำคุกและปรับ รวมถึงการตัดสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปี ตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง ทั้งนี้ศอรส.จะติดตามและกำชับการดำเนินคดีอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปโดยเคร่งครัด และป้องปรามมิให้เกิดการกระทำผิดซ้ำอีกในการเลือกตั้งในอนาคต อันหนึ่ง จากการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์อย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่ประมาณ 18.7 ล้านคน เปรียบเทียบกับจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 มีจำนวนประมาณ 20.5 ล้านคน จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I'd like to bring to your attention some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the CAPO. Following the Department of Special Investigation, or DSI's legal actions against the 58 PDRC co-leaders on charges of conspiracy for insurrection and other related charges, it's reported that 5 of those alleged offenders would turn themselves in before the authority on the 2nd of April to defend themselves. The 5 persons are Mr. Ong-Art Klam Paiboon, Mr. Bunyod Suktinthai, Mrs. Nataya Benjasiriwan, Mr. Tosapon Pengsom, and Mr. Chanwit Vipusiri. And as previously announced, CAPO wishes to provide second opportunity for those remaining PDRC co-leaders who would like to defend yourself to contact Police Major Yutana Pradam, a secretary of the team of Special Case Inquiry Officials, at number 081-623-8410. A report to be made within this week, and failure to report to the authority shall result in further legal proceedings by the public prosecutor.
And the next point that CAPO wishes to inform the public concerns legal proceedings against those who violated election law during the 2nd February general election. Roadside Police today reported that by far a total of 371 cases has been brought to the authority, 191 of which involve all forms of obstruction of election, whereas 180 cases involved the election officials who failed to perform their duties. And it's also reported that 1,713 election officials are believed to have involved with the scandal. And by far, the court issued arrest warrants for 202 persons and 231 persons have been brought to justice. And CAPO wishes to inform the general public that obstruction of election is a serious offense with various forms of punishments, including a 5-year electoral right ban. CAPO will seriously take legal actions against those who have involved with in order to prevent further wrongdoing. And following yesterday's Senate election, it's estimated that 18.7 million people casted their votes compared to 20.5 million people who expressed their rights to vote for members of House of Representatives on the 2nd of February. And that wraps up today's CAPO meeting. And the next press conference will resume by tomorrow at 1 p.m. And until next time, goodbye.
ศอรส.จะสรุปรายงานผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงผลการทำงานของศอรส.เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ